อืมสวยเลย ไม่มีปืน ยิงโตดวะเนี่ย เกือบ อุ้ยนั่นเฉย คนนี้เขาวันแมนนี่หว่า คนมันเยอะจัง อืมหมดอือ เยอะจังเลย มาความยาทุกคน ไปตั้งหลักใหม่ทุกคน อุ๊ย โหย อุ๊ย จุดดิ โอ้โห แล้วทำไมไม่ยกเลิกเราเมื่อกี้ ถ้าจับปืนมันต้องขึ้นมาสิ ปั๊มยาเสร็จ ปั๊มยาอยู่ ตอนจับปืนมันต้อง ปืนมันก็ต้องมายกเลิกการปั๊มยา ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด เมื่อกี้ผมกดปืนตั้งหลายที หลายครั้งเลย โอ้ เกือบตาย ขอปั๊มยาก่อนทุกคน ผมกลัวไอ้คนมา ตัวที่ยิงไว้อะขอไปช้อปปิ้งก่อนละกัน มีตังค์ช้อปปิ้งแล้ว เทพของเทพ <laughs> ต้องมาแล้วทุกคน นึกว่าจะไม่เจอคนสิ คนหนึ่งเขานอนอยู่อะ เหมือนเกมนี้ผมใช้สมา <laughs> ใช้สมาธิเยอะมากเลยเนาะ เงียบๆอะ ขอโทษที่ไม่ได้พูดนะครับทุกคน โอ้ แหลก ตกค้างเฉยเมื่อกี้ เหมือนในบ้านมีนะ แล้วก็ตรงนู้น ด้านหลังผมมีอะ ตอนแรกผมว่าจะขึ้นเขาไปอะ เดี๋ยวที่เขายิงนะครับ ถ้าเขาไม่ยิงผมไม่รู้เลยนะ ว่าเขาอยู่ด้านหลัง ขอไปดูทางนี้ก่อน เขาชุบกันได้นะ โดนสอยไปเลยทุกคน เหมือนอีกสองคนสุดท้ายเขาจะอยู่บ้านชุบหรือเปล่า ผมไม่รู้ ใส่กระสุนไว้ครับ โอ้ กอ ก่อหมดด้วย เกือบตาย
We are number one.
โอเค ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ โห damage สามพันหกเลยเหรอ